คุณผู้ชมจ๋าบอกเลยว่าข่าวลือที่เป็นเรื่องจริงจ้ะเพราะว่าหลังจากมีข่าวลือว่าสงกรานต์เตชะณรงค์เนี่ยพามายด์ณภศศิเข้าบ้านนะคะมันก็เลยแบบว่ามีคนอยากรู้อยากเห็นว่าจริงไหมจริงไหมเรียกได้ว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะคะคือมีคนจับโป๊ะหลังจากที่สงกรานต์แล้วก็มายด์เนี่ยทั้งสองคนแบบมันมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษชาวเน็ตก็เลยสงสัยแล้วสังเกตว่าคู่นี้มีการจับมือควงคู่กันเข้าคลินิกด้วยหลังจากที่มีการเลิกกับแมทภีรนีย์นะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็ชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์ของสงกรานต์แล้วก็มายด์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะมายด์เนี่ยมีการออกมาโพสต์รูปภาพเป็นกิจกรรมหนึ่งพร้อมกับมีการถ่ายรูปโปรโมทที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งมาเปิดเป็นโซนแบบว่ากอล์ฟโชว์นะคะเช่นเดียวกับทางด้านสงกรานต์เองเนี่ยก็โพสต์รูปภาพโปรโมทงานเดียวกับมายด์เหมือนกันระยะเวลาการลงก็ใกล้เคียงกันอีกซึ่งงานนี้เลยทำให้แฟนๆเนี่ยเอออดสงสัยไม่ได้ว่ามันคือเรื่องจริงใช่ไหมคู่นี้เนี่ยคือยังไงใช่ไหมแบบที่เราคิดหรือเปล่าร้านเดียวกันเลยเออจนเมื่อมีข่าวลือสะพัดนะคะล่าสุดบอกเลยว่าสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะพาว่าที่นายหญิงโบนันซ่าคนใหม่เข้าบ้านอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าน่าจะมีการพาไปเจอวงตระกูลแล้วนะคะโดยก่อนหน้านี้เพจดังเนี่ยมีการระบุข้อความบอกว่ามึงเขาพากันเข้าบ้านแล้วว่า ล่าสุดเราก็เลยเข้าไปส่องไอจง ไอ จี ใดๆของสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วก็มายด์ณภศศิปรากฏว่าเจอภาพของทั้งคู่ค่ะที่ดูยังไงยังไงคุณผู้ชมคะก็เป็นสถานที่ที่เดียวกันหรือนี่แหละจะเป็นโพต้นเหตุของข่าวลือว่าสงกรานต์มีการพามายด์เข้าบ้านหรือเปล่าเอาละค่ะงานนี้บอกเลยว่าหลายๆคนรอลุ้นว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่นะคะแล้วก็จับตามองเป็นพิเศษว่าคู่นี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมจะออกมาโพสอะไรหรือเปล่างานนี้เรื่องราวจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างไรก็คงจะต้องรอเจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ